นะครับครับสวัสดีทุกคนนะครับโอเคตอนนี้ครับเราอยู่ในเซิร์ฟ Steam นะครับก็ วันนี้มี มารีวิว 6 ดาวตัว 6 ดาวกันหลายตัวนะครับมีหนวดดำ6ดาวแล้วก็มีอิจิโกะ6ดาวนะครับ ตัวโคตรเยอะเลยก็คือหลักๆนะครับเราจะเอาตัว 6 ดาวหลายๆตัวนะครับมารีวิวในคลิปนี้คลิปเดียวนะครับ เป็นตัวของผมเองนะ ไม่ใช่ตัวของคนอื่นนะก็มี Golden Freezer นะครับแล้วก็ จะเป็นหนวดขาวนะครับนี่ สุดเกลือขออภัยนะครับไอคลิปที่เปิดกาชามันเสียเอาเป็นว่าการันตีนะครับหนวดขาวอันนี้40 รอบครับมาอีโบกันเลยนะครับ ปึ๊บกดไป
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟัง
หล่อเท่ time skip เดี๋ยวขอแคปภาพแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคหล่อเท่นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอา ไม่ใช่นี่เราต้องเอาทั้งออกนะครับ แล้วก็ใส่หนวดดำก่อนนี่นะครับเป็นตัว ที่2นะครับที่มันเป็น6ดาวของผม แล้วก็ใส่โคนันโอเคมา พร้อมละเดี๋ยว ไปรับชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับตัวที่1ที่เราจะมารีวิวกันนะครับก็คือ ตัวหน้าใจเกเรที่อยู่ตรงนี้ที่ฟันหล่อด้วยครับก็ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะวางเขาก่อนนะครับระยะ ก็ถือว่าเป็น AOE ทรงกรวยนะครับ นี่นะครับก็จะตี จะเปิดเอฟเฟกต์แป๊บนึงนะ เอฟเฟกต์นี่ เป็นการใช้พลังของ หนวดขาวผสมนะครับเพราะมันเป็น6ดาว แล้วก็ระเบิดแล้วมันถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ200 damage โจมตีทุกๆ8วิถือว่านานพอสมควร นานเยอะมาก นะครับแล้วก็ อัพขั้นต่อไปจะเพิ่มระยะ2แล้วก็ damage บวก100อู้ ยังไม่เปลี่ยนท่านะครับโอเคนะครับตอนนี้อยู่ที่ damage 300นะครับแล้วก็โจมตีทุกๆ8วิครับ ต่อไปอัพ 3,000 โอ้ 3,000 แพงนะมันอัพได้กี่ขั้นเนี่ย อัพได้เยอะอยู่นะ จะเป็น liberation นะครับจะเป็นการ slow ศัตรูใช่ไหม มันจะวิ่งไม่ได้เพิ่มระยะ2นะครับแล้วก็เพิ่ม75 damage อัพเลยครับ ไหนมาดูซิเอาเป็นอีกท่าหนึ่งละ เป็นท่าของผลหนวดผลสั่นสะเทือนนะครับ นี่ติด slow แล้ว แล้วก็นี่เป็นท่าแบบ เหมือนเป็นหลุมดำโอ้เอฟเฟกต์สวยอยู่สวย ต่อไปก็เป็นเพิ่มระยะ2แล้วก็บวก damage 80นะครับ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนท่านะครับ ไม่แน่ใจจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่า อัพได้ประมาณ 6 ขั้นนะ แล้วก็ อัพอีกทีเพิ่ม 2 ระยะแล้วก็ 85 damage ก็ 500 อู้ มีท่าอีกอันหนึ่ง ตีทุกๆ 8 วิตลอดเลย เฮ้ย แต่มันดีนะ เนี่ย มัน slow ได้นะ เฮ้ย ท่าสวยอยู่นะ ดูดิ ชอบเอฟเฟกต์ตอนมันชาร์จมากเลย เนี่ย มันจะชาร์จทั้งสองมือแล้วก็ตุ้ม ไม่แน่ใจมันเรียกว่าท่าอะไรนะครับ ไม่เคยดูการ์ตูนนะครับ ต่อไปนะครับ อัพขั้นรองสุดท้ายนะครับ จะเป็น บวก2 damage แล้วก็บวก150 แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นท่า Thermal Darkness ถ้าแปลนะแปลว่าสั่นสะเทือนแห่งความมืดมั้ง อัพไปเลย โอเค ไหนมาดูท่านี้ อู้จะเป็นเหมือนมีกำแพงขึ้นมาหรือว่าไง อ๋อ ไม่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 นี่ท่านี้ เหมือนเป็นท่า anti ใน Blox Fruits ป่ะแล้วอันสุดท้ายก็เพิ่ม damage 75 แล้วก็ระยะ 2 ไม่มีอะไรมากครับ โอเค ตันประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ slow ศัตรูนะครับ นี่เราเอฟเฟกต์อลังการมากเลยนะครับ โหเอฟเฟกต์อลังการจริง เคตัวต่อไปนะครับ เราอยู่กับ โกคู 6 ดาวนะครับ ก็จะเป็นโกคู Super God นะครับ อันนี้คือเวล 63 นะครับ ของ น้องนะครับ ก็ของคุณคิงนูมนะครับ damage อันนี้เวล 63 แบบอัพตันแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 46,000นะครับ 46,500 นะครับ โจมตีทุกๆ 5 วิ แล้วก็เป็น AOE นะครับ น่าจะทรงกรวยป่ะ เพราะมันอัพตันแล้ว แล้วก็เป็นตี first เอ้ยไม่ แล้วก็ระยะ 59 นะครับ เคต่อไปนะครับ จะเป็นตัวอิจิโกะนะครับ 6 ดาว เอฟเฟกก็คือ อ๋อ เดี๋ยวอันนี้เป็นเอฟเฟกของหนวด ขาวเอ้ยหนวดดำ เดี๋ยวต้องขายหนวดดำก่อน จะได้ให้มันเดินมา โอเค นี่นะครับก็จะเป็นอิจิโกะนะครับ ก็อันนี้เป็นออร่าของโกคุท่าแรกนะครับ ขั้นที่1นะครับ ก็1,600นะครับ อันนี้เวล80เนาะ ระยะ 6 แล้วก็ไม่โจมตีทุกๆ6วิ ระยะ 30 ถือว่าท่าเท่ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เอฟเฟกต์เต็มจอเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นการพุ่งไปนะครับ แล้วก็มี ออร่าสีดำไม่รู้นะครับ เรียกว่าอะไร เพราะว่าไม่เคยดู Bleach ครับโอเคนะครับ อันนี้อัพไปเปลี่ยนท่านะครับ จะเป็นท่า ที่เหมือนจะทุบลงพื้นปะแล้วก็คล้ายๆของหนวดดำเลย ทุบลงพื้นแล้วมันก็เป็นแบบ เหมือนเป็นหลุมดำ หรืออะไรสักอย่างแล้วก็ดูดลงไป นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้ ถือว่าหล่อเท่ใช้ได้เลยนะครับ พออัพมาถึงขั้นที่5นะครับจะเป็น10,000 damage นะครับ นี่อัพขั้นต่อไป30,000กว่าๆไม่อัพตันนะครับ36,000นะครับ ถือว่าแรงนะ แต่ว่าระยะเอ้ยแล้วก็ท่านี่คือ ถ้าเอาจริงๆมันก็ตีแอร์ได้เลยนะ ท่าคือสูงมากนะครับ นี่ ตัวอีกที นะชึบโอสูงเกิน โอเคนะครับ ตัวถัดไป วันนี้เราอยู่กับตัวที่โดดเดี่ยวเดียวดายนะครับ <laughs> ตั้งอยู่คนเดียวยังไม่ได้ตีเลยนะครับ ก็คือ เจ้าตัว ลูฟี่6ดาวนะครับ หรือ Snake Man นะครับ อันนี้อัพตันนะครับ เวล70นะครับ damage อยู่ที่ 4,875 นะครับ โจมตีทุกๆ 6.5 วิ แล้วก็ระยะ 126 ถือว่ากว้างมากเลยครับ กว้างกว่าโคนันอีกนะครับ ก็ เดี๋ยวเราต้องรอตัวมาก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณนูบขอบคุณนะครับนูคิงที่ขาย นี่นะครับก็จะเป็นเอฟเฟกของ ลูฟี่6ดาวนะครับ ก็จะเป็นการยืดแขนออกไปแล้วก็ ขดเคี้ยวนะครับ <laughs> นี่ครับพอ ใส่ไปปุ๊บ เดี๋ยวรออีกทีเดี๋ยวรอก่อน นี่นะครับก็ขายตัวข้างหน้าไปหมดแล้วนะครับ ก็ เราขอขายตัวข้างหน้าไปแล้วนะครับ ก็อันนี้นะครับ จะ เป็นเหมือนการแบบยื่นแขนออกไปตีนะครับ โอ้ก็ไกลมากนะ ตีเป็นเอลอีกนะ นี่แล้วก็ damage ถือว่า พอสมควรนะ เพราะว่ามันตัวนี้มันโหดเรื่องระยะนะครับ คือ ระยะไกลจริง นี่นะครับ นี่นะครับ ระยะถือว่าไกลจริงเลยครับ โอเคนะครับ ตัวต่อไปเป็นตัวของผมเองนะครับ ก็คือฟรีเซอร์6ดาวนะครับ นี่นะครับ ฟรีเซอร์6ดาวจะ เป็นก็อันนี้ใส่ orb นะครับ ย้ำนะครับ ใส่ orb นะครับ มันเลยแรงนะครับ ก็ขั้นแรกๆยังไม่มีอะไร เอาเป็นว่าเราอัพไปถึง ขั้นที่3ปุ๊บ เดี๋ยวเราดูท่าโจมตีของท่าที่2ก่อน อ๋อ เดี๋ยวมีเพนใช่ไหมถ้างั้นเดี๋ยวค่อยรีวิว อันนี้ เดี๋ยว เค เพนก่อน ลืมไป เดี๋ยวเมื่อกี้ฟรีเซอร์ตัดทิ้งไปก่อน เพนก่อน เพนก่อน เพนก่อนได้ ขอพี่ก่อนเลย อ๋อ โอเคครับ โทษนะครับ เดี๋ยว ถ้างั้นเดี๋ยว ไปตัดเอานะครับ ก็เดี๋ยวเรารอศัตรูเข้ามาก่อนนะครับ จะได้ดูท่าการโจมตีของฟรีเซอร์นะครับ อันนี้ก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนท่านะครับ เป็น Circle AOE นะครับ ระยะอยู่ที่ 51 อัพ 2 ขั้นนะครับ อันนี้เวล 80 นะครับ ก็จะเป็นการเหมือนโอล่าโอล่ากลางอากาศแบบไม่โดนอะไรนะครับ แล้วก็จะส่ง ลูกกระสุนอะไรสักอย่างไปนะครับ พอกดอัพอีกที อัพขั้น3นะครับ จะเปลี่ยนท่าเป็น Special Disco นะครับ นี่จะเป็นท่าเหมือนเป็น จานร่อน2อันนะครับ <laughs> ใช่ป่าวะ มันเหมือนอะไรเหมือนโล่ปะโล่2อัน จากนั้นก็อัพต่อไปเพิ่มระยะเพิ่ม damage นะครับนี่ตอนนี้ แรงมากแล้ว แล้ววงก็กว้างขึ้นเยอะเลยครับต่อไปนะครับจะเป็นท่าซูเปอร์โนวานะครับซึ่งถ้าอ่านดีๆน่าจะอ่านว่าซูเปอร์โนวานะครับ ก็ไปครับ นี่แล้วก็ต่อไปนี้ไม่อัพ ไม่เปลี่ยนท่านะครับนี่นะครับจะเป็นท่าการชาร์จนะครับแล้วก็ ปึ๊บปาไป อะจึ๊บ จากนั้นพอตกกระทบพื้นนะครับก็จะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ โอ้หล่อเท่นะครับ เท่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 มากนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับต่อตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือเพนนะครับ6ดาวนะครับก็ มาจากนารูโตะใช่ไหม อันนี้เวล1นะครับก็เลยอาจจะ damage แบบเบานิดนึงนะครับ ตีเป็น AOE นะครับระยะการโจมตีอยู่ที่35แล้วก็ตีทุกๆ5วินะครับ ก็จะเป็นเหมือนการยิงอะไรขึ้นฟ้านะครับ นี่ถ้าสังเกตดีๆชึบแล้วก็ระเบิด ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ อลังการอยู่นะครับ เนี่ยมันต้องเหมือนสร้างแล้วก็ตุ้มยิงระเบิดนะครับ ถือว่าหล่อเท่มากเลยนะครับแล้วตอนนี้ก็กำลังโคตร lag เลยนะครับเดี๋ยวนะเอฟเฟกต์มันโคตร lag แต่มันจะไม่ไหวเอาดิ อ๋อนี่ไง โอเคนะครับตัวต่อไปนะครับ โทษทีนะครับเพนไม่ใช่ตัวสุดท้ายตัวต่อไปก็คือโจทาโร่จากภาค4นะครับนี่ขนาดเวล1นะครับ อัพตันแล้วนะ พลังโจมตีอยู่ที่ 9,900 นะครับ ระยะการโจมตีก็คือ 26 นะครับแล้วก็โจมตีทุกๆ5วิอันนี้ก็เป็นตัว Stand ผู้ใช้ Stand ปกติก็ประมาณ5วิเนี่ยแหละครับปกติครับ นี่ครับก็เป็นการส่ง Star Platinum The World of Viola นะครับแล้วก็มี skill หยุดเวลาที่น่าจะนานกว่าภาค3ด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับก็คือมินาโตะนะครับเป็น6ดาวนะครับอันนี้อยู่ที่เวล80นะครับก็ ถือว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้าง ใช้ได้นะครับ damage อยู่ที่ 1,684 นะครับระยะการโจมตีคือ3เฮ้ยไม่47นะครับ โจมตีทุกๆ3วินะครับ ก็ ถ้าถามผมถามว่าตัวไหนดีสุดเอาจริงๆก็น่าจะตอบว่าโกคูแหละครับ แต่ว่าโกคูมันก็มีข้อเสียที่ว่ามันอัพช้ามากเอ้ยมันอัพแพงนะครับ เคเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวตัว6ดาวหลายตัวโคตรเยอะเลยนะครับโอเคก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ